สวัสดีครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการใช้งานตัวแอปพลิเคชัน DNSS เพื่อการดูภาพสดหรือภาพย้อนหลังของกล้องวงจรปิดเครื่องบันทึกDahuaนะครับ โดยเราสามารถดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันได้จาก Android และ iOS Store นะครับ จะเป็นตัวไอคอนสีน้ำเงินอย่างนี้นะฮะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วกดเข้าเลยนะครับ โดยครั้งแรกที่เราเปิดใช้งานจะจำเป็นต้องตั้งพื้นที่ก่อนนะครับ ให้เราตั้งเป็น Thailand นะครับ แล้วกดยืนยันได้เลย ทีนี้จะเห็นว่า ด้านขวาบนจะมีปุ่มบวกนะครับ ให้เรากดบวกเข้าไปก่อนนะครับ เลือกเป็น SN Scan นะครับ ในกรณีที่เครื่องบันทึกมี P2P นะครับ หรือว่ามี QR code หรือตรง SN code นะครับ สามารถใส่ได้เลย นะครับ กดคลิกเลย แล้วกด input SN ด้านล่างในกรณีที่จะใช้ โค้ดนะครับจากเครื่องบันทึก หรือจะสแกนจากตรงหน้าเครื่องบันทึกเลยก็ได้นะครับ พอใส่เสร็จแล้วกดขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ เลือกเป็น XVR นะครับ ปุ่มที่ 3 แล้วก็ใส่ชื่อนะครับของเครื่อง username นะครับจะเป็นแอดมินอยู่แล้ว password ก็จะเป็น password ของเครื่องบันทึกที่เราเข้าเวลาดูย้อนหลังจากเครื่องสด หรือว่าดูอะไรพวกนี้เลยนะครับ แล้วก็กด save นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ากรณีเครื่อง รูทอยู่มันจะขึ้นไอคอนดังสีแดงข้างบนนะครับ ซึ่งมันจะไม่มีอะไรนะครับผม สามารถใช้งานได้ปกติ นะครับ จะเห็นว่ากล้องตัวที่ 1 อันนี้คือขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นปุ่มหยุด ปุ่มปรับความละเอียด ปุ่มลดเสียง เพิ่มเสียงนะครับ แนวตั้งแนวนอน หรือถ้าเป็นกรณีที่กล้องสามารถมีไมค์มีลำโพงจะสามารถพูด โต้ตอบหรือว่ารับเสียงอะไรได้นะครับ ในปุ่มข้างล่างนะครับผม หรือจะกดดูย้อนหลังหรือ capture ภาพก็จะมีตรงส่วนด้านล่างนี้นะครับ